เป็นพี่น้องกัน
ของแปดสิบสามออกซิเจนเก้าสิบเก้าเอที่สิบสองนาที
ไอ้สัตว์นะ
ใช่
โดนอย่างนะโดนอย่างพวก
ยิ้มเลย
รู้กี่เหล้ามาก็
เราแน่นอน
หนึ่งก็หนึ่งของแพร่ใช้การได้นะขัดข้องบริษัทของศูนย์สื่อสารแพร่
เย็บเย
บีบคอเขาดึงสร้อยเขาปุ๊บมันสองเส้นขาดหมดลิ้นมาเดียวกัดด้วยนะแล้วมันไหม้มาทูหำข้างหนึ่งตายแล้วปุ๊บต้องตายในเอมาพอดีเอเร็วๆว่าตอนนั้นเอมาช่วยแล้วตายตอนนั้นน่ะมาเขาพวกไปยิบไม้ตั้งในบ้านเนี่ยมันเอามาเร็วเหรอไม้นะแต่มันในหลุนนะยิบไม้มาอย่างเร็วแล้ว
เขาเนี่ยจะได้ยัยก่อนนะจ๊ะ
ตอนแรกพอได้เหินนะ ตอนแรกอะอันยายก็ไปแค่ตีตบหัวมันสองกำตะคือนี่ดาปอละดาอย่างมาดาเป็นลำปะเหลียตะคือกระดาป้อมบอกนี่ไปถมตีขึ้นเราอย่างมาดาเจ็บดาปอดาแม่เขาเนาะกบา
อันที่คนตีวันนี้เป็นเป็นไข่นะจ๊ะ
เป็นปีเราไปดาแฟนน้องเป็นปีเป็นน้องเขย
อ๋อ
มันดาว่าคนปอคนแม่มาเอาตีกูตีปอแม่มึงบ่มีสักอย่างมาเอาตีกูนี่ก็เลี้ยงหลานเลี้ยงเนี่ยส่งมาสิบสามปีแล้วส่งเลี้ยงมัน
จ้ะ
แล้วอย่าเขาอย่าแปลงอย่างให้ดูดีๆนะเสี่ยงสามหมื่นแล้วมันบ่พอใจว่ามายืดตีบ้านกูแหละอีเนี่ย
อ๋อถมตีนี่หมายถึงว่า
เราพูดเราจะที่แรกว่านี่จะแปลงห้องน้ำ
จะแปลงบ้านให้เปิ้น
จะแปลงห้องน้ำอย่างข้างในหมด
อืม
นี่น่ะ
จ้ะ
กินเหล้ามาทุกวันบ้านเขาจนนายละอาหมดมาหลายมื้อละหลายปีละ
จ้ะ
ที่เลี้ยงมันมานี่หลายปีละจนอดทนบอกโรงพยาบาลนี่เข้ากับเป็นร้อยรอบปันรอบแล้วถ้าแปะอย่าไปย่ำนะ
อืมเปิ้นบ่มีลูกบ่มีเมียแล้ว
ไผจะมาเอาบ่ได้อะมันบุจิมีไผจะเอามันมันนิสัยบ่ดี
จ้ะ
ก็เลยมาเอาไปได้เผลอนะมันก็ยิบไม้ในสวนมาไม่ได้เผลอสักคำมันมากะกำไม้ล้ำตะอี้นะมาฟาดหัวเขานี่ฟาดบีบคอซอยสองเส้นพุดหมดเลยซอยท้อง มันบุกบุกหัวเขากำพอดีมีดจะโต๊ะพันเขาหันมีดเขาก็เอาไปป้องกันแต่เขาไม่ได้ใจเตี่ยเขาก็เอามีดเนี่ยนะเอาไปเอาเอาตังคมนะเอาตังสันเขาก็อินดูเขาจิก้าเนี่ยแหงกับเหรียญมันกินเหล้ามันกับเหรียญมันเอาหนักตามน่ะ
จ้ะจ้ะอื
เจ้า
เจ้า
มาปักป้องกันเขาคนคนเดียวจะก็มันแพงมันหนักเจ้า
เจ้า
กะเลี้ยงของเลี้ยงเขาไปถมตีอย่างตีนี่แต่ของเขาซื้อตีนั่นแต่หลานเลี้ยง ไปถมตีคือเปิดมาขึ้นมาถึงตีหนึ่งตีสองเขาไม่ได้รับกัน
แล้วตอนนี้ยายเจ็บตรงไหนพวกนี้เจ้า
หัวนิดหน่อยกับมันบีบคอเหี่ยวแทงเหี่ยวแต่มันบีบคอซุ่นมาได้นะก็เลยตีนตั้งมันตั้งไงก็เลยมีเทียนเดี๋ยวเขาเอาไปป้องกันเขาอยู่นี่เนี่ยเขาก็เนี่ยเหลียวเดี๋ยวมันไม่มันก็อยู่ที่มันถามถ้าของคนหนึ่งมาช่วยเขาต้องตายแน่ทำคนหนึ่งนะนั่นหลานมาช่วยนะ
อ๋อ มีคนมาช่วยยาย
มีคนมาช่วยหลานนะถ้ามาช่วยมันฟาดเขาซ้ำหหลานมาช่วยคนนี้หลานกำดึงแขนมันไว้นะ
จ้า
ตายแล้ว
ที่ดินนี่มันเป็นที่ดินของใครก็จะ
ที่ดินของลุงแบ่งกันเนี่ยเป็นพี่น้องกันสามคนเนี่ยมันเป็นปี ตีนี่แต่โยกของหลานไปแล้วโอนให้หลานแล้วก็หลานเลี้ยงมันจะเป็นเขาดูแลมันจนตายเชี่ยเขาให้มากินของกินทุกวันน่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วหลานตอนนี้หลานไปอยู่ไหน
หลานอยู่กรุงเทพ
อ๋อหลานก็ส่งเงินมาให้
ส่งมาให้เดือนเดือนละพันละพันละพันสิบสี่ปีแล้ว
อ๋อ
เรามากินเหล้ามันก็อาละวาดถึงว่าบอกโรงพยาบาลนี่เข้าถามหลานนี่อาทิตย์หนึ่งเข้าเตี่ยบอกเลิกเหล้ามันบ่ฟังกินมาเป็นปอดบ่มีนะโรคปอดอีนะหมอก็หมอจนรถกู้ภัยนี่จนนายนะมาเอาเอาผมละเอาคนจี้มาหมอก็ได้ บอกว่าเท้านี่อย่าโทรมาคือมาเอาคนแบบนี้นะรถกู้นี่รถกู้ภัยนี่เขาสำหรับคนที่สุกเสริญนั่งนักเขาจนนายนะ
อ่า เปิ้นทำงานอย่างนะจ๊ะ
บ่ได้ทำงานสักอย่างอะ
กินเหล้าทุกวันทุกวันนี่
บ่ได้ทำงานจนเลี้ยงเป็นวันแล้วเขาไปทำนี่จะคิดเขาวันห้าร้อยห้าร้อยคือไปปันสองแล้วบ่พอใจบ่ได้แย่งกันจะใส่ยางไปแบ่งเพื่อคิดกันแรงวันห้าร้อย
อ๋อ
จนปันนี้แล้วเจ้านี่
เจ้า เจ้า ขอบคุณเจ้ายาย
จน เจ้า